ปุ๊ตัวนั้นด้วย โอ้โหนี่โอ้ยอ้ออะไรวะ บาง บางแห้งเฮ้ยนี่
ของแซ่บ สำหรับผู้มักกินได้ เฮานี่กินอยู่แต่ว่า ว่าถามว่ามักบ่ก็บ่บ่มักปานเลย ซื้อกระเบือไปเป็นสีเขียว ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มัดสุขสุขคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง วันนี้ว่าจะได้เดินทางขึ้นป่าครับ ทีมงานคือเก่านะแต่ว่า น่าจะไปไม่ได้เพราะว่าฝนตกพายุเฮานะ ฝนตกก็แต่คืนนี่ยังไม่หยุดอยู่แต่ว่าไม่ได้ตกแห้งตกลิ่นไปเรื่อยๆ แล้วว่า น่าจะมีพายุเฮามาทางเวียดนามนะ ตกตอนนี้ยังตกอยู่ตกลิ่นไปเรื่อยๆนะ บางทีก็สิได้ออกไปจอบหน้าพี่น้อง ไม่ได้ออกไปเบิ่งเลยก็แต่ว่านเข้าป่าไว้แล้วนะ แต่ว่าปุ๋ยนี่ยังบ่ออกไปเชื่อนะเพราะว่าฝนยังตกอยู่ จะได้ออกไปจอบไปเป่งน้ำออกยันน้ำโทมมันหนาวอะนะ ให้ฝนหยุดๆซะก่อนจึงออกไปนะ นี่ตกลิ้นอยู่ตลอดเลย มะม่วงก็สุกเรื่องสลึอยู่มะม่วงกินก็บ่ไหว แต่เนี่ยมันหมดแล้วอย่างเยอะ คือเราลงมาแตะป่าว่านนี่นะแต่ว่าว่านนี่ก็โอ้เพื่อสิฮอดบ้านพอดีมืดพี่น้องเอ้ย พอดีหกโมงฮอดบ้าน เรานัดกันว่า ถ้าฝนมีตกแล้วสิได้เดินทางขึ้นป่าทางนี้ทางบ้านเกษตรพี่ ขึ้นทางเขาเคยไปพี่นะไปกับครอบครัวคือเก่าแต่ว่า ไปบ่ได้เลยล่ะ พายุเฮาพี่น้อง ไปก็เจอเต็มๆแล้วแหละเพราะว่ายูซี่มันจะมีน้ำลายแล้ว เห็นบ่บอดมันไปผู้เดียวอยู่ได้โอ้ใจขนาดเพิ่น เห็นเอารถข้ามไปปะนั้นคันว่าน่านลงมานี่ ฉะนั้นสิได้มี ข่าวแหละสิได้ขึ้นไปเอาอีกคือเก่าแหละ สิได้ขึ้นไปเอาเพิ่นลงมาแหละจะได้เพิ่นห้ามไม่ได้ค่ะถ้าเฮาไปผู้เดียวนะ ขันน้ำเซหลายนะเครื่องเครื่องมือเฮาต่อให้มีเครื่องมือก็เอาห้ามผู้เดียวบ่ได้พี่น้อง นอกจากจะว่ามีคนมา มีคนมา แล้วเฮ้อเขาเขาจะเอาห้ามซอยล่ะไปได้เพราะว่าถ้าผู้เดียวนี่น้ำเซ ระดับนี้นะห้ามบ่ได้ เอาเพราะว่าน้ำมันจะพัดแห้งเด้ ห้ามเอารถห้ามนี่ห้ามบ่ได้ผู้เดียว มีโอกาสทิ่มรถ <laughs> น้ำเซมันแห้งเลย คันว่าพายุเฮาเนี่ยนี่นี่โอกาสน้ำเซสิขึ้นสูง มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะได้เลยก็ ถ้าฟังข่าวพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮาไปรอบเมื่อกี้นี้เฮาก็โชนเพิ่นอยู่นะโชนเพิ่นเฮิ่นทาง กระต้องฮะแต่ว่า โทรหาเพิ่นแชทหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ตอบนะก็สิบ่ไปก็เลยพากันไปก่อน แล้วเห็นเพิ่นขึ้นทางทางทางพีนะขึ้นทางเกษตรเห็นไปผู้เดียวนะ <coughs> เนาะซะหน่อย กินข้าวกินน้ำพุ่นแหละสิได้ออกไปจอบหน้าพี่น้องเอ้ย คือบ่มีหยังแหละมื้อนี้นะ ตกแล้วบัดนี้แห้งบัดนี้ น้ำจะจะเต็มใน ข้าวดีนั่น ตก โจกกันนะโจกมา เอาเฉียวหน้า ฝนบ่หยุดจักเถอะ โอ้ทางผู้มืดแห้งนะ ตก ครับ บางที่ก็จะได้อ้อลัดป่า ตอนมันตก น้ำมันหลายกว่านี้ก็บางที่ก็จะได้อ้อหน้า ไปหน้าดงพุ่นแหละ บางเธอนะ เบิ่งก่อน ง่ายเติบเลย ไม่ได้เหิงไปเลยนะ ดกขนาด ฝนก็เริ่มเศร้าได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้อ้อหน้านะ เดี๋ยวจักอันแม่บ้านเพิ่นให้กินไปเลยนะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนไป แกงไก่ป่าวะ อ่า ไก่ป่าที่ใดก่อนขึ้นป่าอะไรแบบนี้ แกงชื่อ นี่ ยอดแคน ชื่อบ่อนนี่ก็ ดอกตะโกบนี่ก็ ชื่อดอกตะโกบนะของป่ามันต้องแกงเชื่อน้ำกันมันถึงจะแซ่บนะ แกงไก่ป่าชื่อดอกตะโกบ เปื่อยไว้เนาะ ข้าวเดียวนี่นะเน่าไม่ได้ สีไว้เลย เน่าแล้วนี่ กินไม่ได้แล้ว
เออหมดเลยเนาะ
อืมเชื่อมันเลย มากายบ่อนดอกตะโกบได้น้อยเดียวนี่พี่น้อง บ่ใกล้เพิ่นว่า <coughs> หลายบ่อนเพิ่นพาไปนะแต่ละบ่อนจอดรถบ่ได้จักดอก เอาไปเอามาแล้วกายบ่อนที่เฮาเอาเลยบ่ได้เลยได้แต่ยอดของแคนนะ ยอดของแคนเสียได้ แกงไก่ป่าอ้อมอ้อมไก่ป่า
นั่นโจมไปเถอะพร้อมนะ
มามาเอาเอาน้ำมา
โจมดีๆได้สิว่ามันเออา
กินช่องน้อยโลดนี่ก็ ไม่ ของแซ่บ สำหรับผู้มักกินได้ เฮานี่กินอยู่แต่ว่า ว่าถามว่ามักบ่ก็บ่บ่มักปะเลย <coughs> แกงไก่ป่ามันต้องซื้อกับ ของป่า ดอกจะกบ
อืม
เอาโลด นี่คือ
โมงยังไงเรียนค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะ
เชื่อกระเบือนำบ่
อ่ะชื่อไปหน้า
เชิญเลยเนาะ เสือกระเบือไปเป็นสีเขียวแล้ว เอ๊ แม่นพอปง
อืม
ช้าจังน้อยนะ คือข้าเบอร์มันอันนั้นก็
ที่มันลูก ไม่จางถึงได้บอก จีส้มบ่
ดีแล้วมา ชมปลายั่งก็ได้พี่น้องเอ้ย ชมป่าที่เราขึ้นกินอยู่ป่านะแต่ว่าเราเฮ็ดไว้หลายเติบ มาย่างไฟสักหน่อยมันจะมีรสชาติจะมีกลิ่นหอมใบตองนะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่คืออ้อมไก่ป่าชื่อดอกจะโกกหยอดกังแคนน้ำ นี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเช้าน้ำกัน อ่าทางนั้นจะได้นะ ไข่อันต้มไข่นั่นได้คือแมวมากิน
อืม
เอามาเด้อ
ไปชิเลยพอ
ไปนะ
ไป
เอามาพี่น้องกินข้าวกัน ไปจอบให้จอบหน้า
เอาเสื้อ โห้ยจะเจอหาหาเจอกระจานก้อนจะเอามา เออ
เหนียวไก่ป่า แต่ว่า ผักนัวครับ อืม
มันยศซ้ำสารนี่ดอกจะโกบ
ครับ
งำมันลูกคม
อืมออกขมๆหวาน
อืม น้องสาร
ๆครับ สามมันผักแข็งอันนี้มันผัก โอเค
รสชาติขมของเขา
มาเลยไข่ ไข่
ก็ซื้อส่วนหนอมเลย
มักคักต่อไข่ แซ่บ อืม กินข้าวอิ่มแล้วก็เอาหน้าก่อนบัดนี้พี่น้อง เบิ่งเข้าเบิ่งอันนั้นก่อนว่ามันชั้นยาวสำเลยนะ ตอนนี้ทางเออ ทางมือเลย ไอ้หน้าสองคนต้องมือใกล้ แปดจุดยกหลัง อ่ะจอดรถปะไว้นี่แล้วก็ย่างเอาไว้เนาะ เพราะว่าย่างลัดไปนี่มันไกลนะแต่ว่า คันเราเอา รถไถหรือว่าขี่โค้งมาทางพี่มันจะไกล แต่ว่าเรา ลัดมานี่นะใกล้ๆนึงได้ หน้านะ ย่างประมาณสองร้อยเมตรก็ฮอดนะนาก็อยู่นี่ ย่างห้ามไปเลย อืมจะพลาดที่เป็นมันคน ฝนก็ยิบยับยิบยับ ตามเคมไม่ได้ว่านเลย อ้อห่างมายอดมาเย็ดเข้ากับกู น้ำท่วมไปเลย คุณนั่นแหละคุณเนาะ เหลือแต่ยอด <laughs> บ่เห็นยอดเลยมึง โทมเลย เก่งเนาะ ยังทันได้เอาปุ๋ยมาเชื่อนะ เดี๋ยว เออฝนยาตกเพื่อจะเชื่อปุ๋ย
อ่าบ่อนเพิ่ง เขาก็อ้อหาได้เป้งน้ำอ้อเลย แต่ฉันมันก็น้ำโทมมันตาย มันเวลาเรา คาดทับเลยมันจะเป็นแบบตัวอ้อตัวบีอ้อนะ ปุ๊ตัวนั้นด้วย โอ้โหนี่บ่เยอะอ้ออะไรวะ บาง บางแห้งเฮ้ยนี่ ไม่ได้เอามาว่านตืมอีกนะ อืม แถวนี้เป่งบ่ล่ะ เหยียบเฮาหูมันอัดเฮาหูมันนะ ขุดเฉย ขุดแห้งเลยก็คือย่ำมือนี่ขุด เออ ทมจะมันนู่นๆหั่นผู้ พุ่นละฝนยาตก แล้วจึงเอามาอัดน้ำนะ เพิ่มเข้ามันขึ้นดืบขึ้นสูงกว่านี้ก่อน สักหน่อยจังมือนะ ฝนมันยังตก เขาก็แบบอ้อ อ้อเบิดแล้วแต่ว่าบางยังบางอยู่นะ มันยังไม่ทันขึ้น ขึ้นหลาย ตกเบิดมือแล้วมันนี้ก็ได้ บ่หยุดเลยฝน เชื่อในจังมือฝนมันตั้งตก ฝนคล้ายๆได้เลยมืดได้ปะนะ ไป ฉีกเขตแอะห้องแก๊ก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  นักขุดนี่อี หนักแต่เฮ้ยนี่มันแห้งไว้
มาแต่หน้าแล้วฮอดเฮิดเลยพี่น้องเอ้ย จะไปหาต้นนกก็บ่ฝนบ่หยุดเด้อ ฝนตกลิ้นย่อยๆเลยบ่ไปสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายพี่น้อง